แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 165 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 3 เติมเศษ1ส่วน12 เศษ2ส่วน12 เศษ3ส่วน12 เศษ4ส่วน12 เศษ5ส่วน12 เศษ6ส่วน12 เศษ7ส่วน12 ลงใน รูปหกเหลี่ยมไม่ซ้ำกันและให้ผลบวกของเศษส่วนในแนวเส้นตรงเดียวกันเท่ากันทุกเส้น นะคะ ให้เติมเศษส่วนลงใน รูปหกเหลี่ยมนะคะโดยให้ผลบวกในแนวเส้นตรงเดียวกันแบบนี้นะคะ ก็จะมีอยู่3เส้นเท่ากันทุกเส้น นะคะ3จำนวนบวกกัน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 นะคะ ให้ เท่ากันทุกเส้นคำตอบเท่ากันทุกเส้นอ่ะให้สังเกตนะคะเป็นส่วน12หมดเลยคราวนี้ รูปหกเหลี่ยม3รูปก็จะบวกกันได้เศษ12ส่วน12นะคะ คราวนี้ ให้สังเกตว่ามีทั้งหมดกี่จำนวน1 2 3 4 5 6 7มีทั้งหมด7จำนวนจำนวนที่อยู่ตรงกลางก็คือเศษ4ส่วน12นะคะ จำนวนที่อยู่ตรงกลางคือเศษ4ส่วน12ด้านหน้ามี3จำนวนด้านหลังมีอีก3จำนวนเพราะฉะนั้นเราจะนำ เศษ4ส่วน12ไว้ตรงกลางค่ะ เศษ4ส่วน12อยู่ในตรงกลางนะคะ คราวนี้เราก็จะมาเริ่มจากเศษ1ส่วน12ค่ะ มาอยู่ทางด้านบน นะคะ เศษ1ส่วน12มาอยู่ทางด้านบน4บวก1เป็น5 5บวกเท่าไหร่จะเป็น12คะ5ก็ต้องมาบวกกับ7ก็จะเป็นเศษ12ส่วน12นะคะ4บวก1เป็น5 5บวก7เป็น12ได้เศษ12ส่วน12ต่อไปนะคะเศษ1ส่วน12แล้วต่อไปเอาเศษ2ส่วน12อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 165